ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมเองนะปาร์ตี้เกมเมอร์ วันนี้นะเราจะมาสอนนะใส่โค้ดของ Roblox นะอย่างแรกนะให้เข้าไปในโคมหรืออะไรก็ได้นะ ผมจะเข้า Safari นะครับให้เราพิมพ์ว่า Roblox promo code นะครับ โอเคแล้วก็ไปเลย แล้วจากนั้นก็เป็นแบบนี้ โอเค เดินแนะนำให้เราเข้าไปที่เกมอะไรก็ได้นะ โอเค จากนั้นก็ ที่จริงนะผมแนะนำให้เข้าไปที่ เบราว์เซอร์เลยนะครับแต่อันนี้ผม ทำอีกแบบนึงให้ดูนะ ไม่รู้ใน Android ใช้ได้ไหมนะครับ ผมจะใช้ใน iOS แล้วกันนะ โอเค นะ หรือผิด โอเค จากนั้นก็ โอ้ข้ามรหัสนะครับ รหัสได้แล้วนะฮะ จากนั้นครับให้กดย้อนไปอีกทีนะครับแล้วก็สองที แล้วก็กดรีตรงนี้ นะ นั้นก็ enter your code นะก็กด tweet roblox นะครับก็ ใส่เข้าไปนะครับก็จะได้แล้วนะครับ อีกโค้ดหนึ่งนะครับก็ spider cola นะครับ โค ล่า นะครับโอเค และโค้ดใหม่นะครับ ก็จะเป็นเนี่ย Roblox edu 2021โอเค นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมจะพาไปดู skin แบบอวตาร ถ้าเป็นแบบนี้นะครับให้เข้าไปตรงนี้เนาะของ iOS นะ ก็เปลี่ยนเป็น desktop นะ นี่ครับมันก็จะได้ของมาแล้วนะครับ เนี่ย นี่เดฟเด็ก นะ นะโอเค นี่ครับ What the อ่ะ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ Spider Cola แล้วก็ The Bird Say นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ